สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในสบาย
เริ่มนะฮะ
ได้ยัง
เริ่มนะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้เราก็จะกินเนื้อย่างกันนะคะ อยู่ที่บ้านสวนนะคะ บ้านปู่ย่าตายายนะคะ นี่กินอยู่ที่บ้านของคุณย่านะคะ ตอนนี้คุณย่าก็
ไปที่ทัพพี่อยาก
ไม่อยู่นะคะ เราเป็นผู้ดูแลบ้าน นี่คืออาหารเช้าของเรานะคะ กินสายๆหน่อย เกือบเที่ยงแล้วมั้งวันนี้
เดี๋ยวมันจะเข้ามา
นี่นะคะ
ใจมานี่
น่าทานมากเลยนะคะ นี่พอใจมานั่งตรงนี้เราจะทำให้กินเร็ว จะเอาถ้วยใช่ไหม นั่งได้ไหมค่อยๆนั่งนะ แม่ทำให้ก่อน นี่นะคะ นี่คือเนื้อย่างของเรา สูตร
อันที่ทำอยู่เอ้ยอัน
สูตรสมุนไพรนะคะ
เออตอนนั้นพอ
วิวธรรมชาติของเรามาก บ้านเราก็วิวธรรมชาติสวยนะคะ
อืม
นี่นะคะ กำลังจะตัก
อันที่เราทำอยู่ก็คือ
ดูใหญ่มากเลย ท่านผู้ชมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังคะ กินข้าวแล้วบอกค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ มากินเนื้อย่างเกาหลีเด้อค่ะ อยู่ อยู่บ้านเท่ากับกินง่ายๆสิล่ะค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพเด้อค่ะ นี่ แล้วก็จะกำลังการพริก ดูครกน้อยของเรา ถ้าทีมกำลังทำน้ำจิ้มอยู่ น้ำจิ้มก็ทำเองนะคะ แต่วันนี้ครกน้อยเสียเหลือเกิน <laughs> ตัก ถ้าถ้ามันละเอียดแล้วก็ตักใส่นะพี่ทิมนะ
เออน่ะ
ตักใส่แล้วก็ค่อยตำใหม่ต่อ
ทำใหม่แล้วไม่มีอันใหม่แล้ว
นี่ไงที่มันหล่นอยู่นะ สองขีบนะ ถ้าชอบพริกเยอะก็ใส่พริก อือหือ รู้สึกว่าจะเค็มไปนะคะ ขอเพิ่มน้ำสักหน่อยนะคะ ชิมน้ำก่อน พอบอก อื้อหือ แซ่บค่ะ แล้วก็เติมน้ำเราลงสักหน่อย นี่ น้ำร้อนนะคะ รู้สึกว่ามันจะเค็มไป นี่เราปรุงเองถ้าไม่ถูกใจ เราก็เติมน้ำตาลได้นะคะ ลดความเค็ม อันนี้น้ำตาลนะคะโมเมนชูรสเด้อพี่น้อง น้ำตาลเด้อค่ะ น้ำตาล น้ำตาลเราไม่ต้องใส่เยอะมันจะหวาน นี่ คือน้ำซุปข ของเนื้อย่างเกาหลีแล้วก็ใส่ใบเตยด้วย เพื่อความอร่อยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมีลูกๆมากินด้วยนะคะ อืม รสชาติดีขึ้นค่ะ แล้วก็จะใส่พริก ใส่ผักเข้าไป ถ้าทีมถ้าได้แล้วก็ตัดทำน้ำจิ้มเลยนะ
น้ำจิ้มทำเองนะทำเองนะ
ก็ตักมา แล้วก็แม่จะบอกว่าเอา
ทำเอง
ซอสใส่ แม่จะทำเองแต่แม่จะบอกให้ทีมเอาใส่ทีละอย่างทีละอย่างเข้าใจไหม
อืม
การฝึกทำอาหารนะคะ แบบนี้เด้อพี่น้อง ดูผักสิค่ะ กินได้เยอะแยะเลยค่ะ เราก็จะเน้นผักสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ พอใจข้าวอยู่ไหน กินกับข้าว เอาไหม เอาหม้อข้าวมาให้แม่หน่อย จะให้พอใจไปกินเป็นคนแรก ค่ะ
เรียบร้อย
เอาเอานี่ เอานี่ใส่เท เทใส่ เทใส่ทั้งหมดเลยนะทัพทิมนะ พอใจแกะออกจากถุงให้แม่หน่อย แกะไม่เป็นนะนี่จะทำให้ แกะ เดี๋ยวจะทำข้าวให้น้องพอใจกินก่อนนะคะ น้องพอใจจะชอบ หิวข้าวตอนเช้า เอาน้องพอใจมาเอาเยอะไหม
เออพอหิวข้าวเลยครับ
ตอนนี้มันสายแล้วนะคะ เลี้ยงลูกนี่ การที่จะหุ่นดีนี่ไม่ยากเลยนะคะ กินข้าวไม่ตรงเวลาก็หุ่นดีแล้วค่ะ
ตักน้ำใส่แก้วแล้วก็รินใส่นั้นแล้วขยับปิดฝาขยับ น้ำกิน
อย่าเยอะนะ
ตักใส่นิดนึง
นี่ให้น้องพอใจ พอใจกินข้าวเช้าจะกินช้าไปหน่อย ก็จะ
ไม่
ผอม
ใส่หมดนะใส่ครึ่งเดียว
นี่นะคะ สุกหรือยังน้องพอใจ ทำไมสีของหมูของแม่มันจืดจังเลยอะ น้ำจิ้มล่ะ
ว่า ปิดฝาเขย่านะ
น้องพอใจจะนั่งตรงไหน ที่นั่งบ้านเราก็กว้างอยู่นะคะ แต่ว่าแคบของเรานี่มันจะแคบไปหน่อย อันนี้อะไรน้ำจิ้มของคุณย่าอ่านว่าอะไร
โรซ่าเหรอ
น้ำจิ้มผสมอะไรเห็นมันมีพริกด้วย
ซอส แจ่วอะไรไม่รู้นี่
เดี๋ยว เจียวเลยเทใส่นี่นะ เทให้หมดเลยนะ อ่ะน้องพอใจนั่งกินได้ นั่งเลย หาเก้าอี้มานั่ง เก้าอี้นู้นก็ได้ นะ
แล้วใส่นี่หมดเลยใช่ไหม
ใส่หมดเลย แล้วก็ได้คลุกน้ำจิ้มมาให้น้องพอใจ ให้น้องพอใจชิมดูก่อนนะคะว่า
เอ้าเดี๋ยวกันเลย
แซ่บซำใดเด้อค่ะ
น้ำตรงไหนก็รอ
น้องพอใจกินดูซิว่าอร่อยแค่ไหนฝีมือแม่
ภาพถ่ายจะอยู่
นี้เราก็ เดี๋ยวนี้คุณแม่จะลองชิมดูนะคะ
ดึงดึงเก้าอี้น้ำเงินออกมาดิเก้าอี้น้ำเงิน
นี่คุณแม่จะลองชิมดูก่อน
เลยยกขาขึ้นยกขาขึ้นติดไม้ดึงมาเลยเลยดึงมาดึงมาเลยดึงมาเลย
อ๋อมีเก้าอี้นั่งด้วยนั่งดีๆนะ นี่คุณแม่จะชิมดูก่อน
ดึงมาเยอะดึงมาเยอะดึงมาเออ
ชิมดูก่อนนะคะ อือหือสุดแซ่บ ชิมดูได้ถ้าชิมว่ามันอร่อยไหมน้ำจิ้ม
เอาอันนี้
เอาแตะๆดู
เนี่ยเอาอันนี้วางไว้บนนี้ได้ไหม
ไม่กินอย่างนี้แหละขยับเข้าไปเอา
อร่อยอยู่แม่
อร่อยไหม
แม็กกี้เพิ่มอีกไหมแล้วน้ำปลาอะไรเพิ่มอีก
อันนี้เอาใส่ให้หมดเลยนะ
นี่นะเพิ่มก่อน
เทให้หมดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะคะ ว่าที่ไหนมันสุกหรือยัง เราเป็น คนปรุงเราต้องชิมดูก่อนนะคะ
เธอสั่งให้รอ
เราก็จะมี
ฉันก็รอ
อ่า
อย่างมี
คุณพ่อบ้านเล่นดนตรีให้ฟัง
และไม่มีใคร
นักร้องจำเป็น อือหืออร่อยมากเลยค่ะ
ถึงจะเหน็บหนา
เดี๋ยวพี่ทีมชิมก่อนแล้วจะเอาให้น้ำจิ้มนะ
เพียงใด
เจ็ดนาทีแล้วค่ะ
ให้อะไร
เจ็ดนาทีแล้วก็ดีแล้วจะชิมน้ำจิ้มถ้าชิมก่อนว่าเป็นยังไง
มา
อ่ะ
ขอเพียงเธอรักกัน
เราจะปรุงน้ำจิ้มทับทิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไง รสชาติแซ่บไหม อันนี้ก็จะเอาไป
อย่างที่ผมจะพูดอ่ะฝากหัวใจด้วย
อ่ะ ชิมดู
ขอขอเกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวคุณแม่ปรุงก่อนนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มของ น้องทับทิม เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่ามันอร่อยไหมเราก็จะเพิ่มน้ำร้อนสักหน่อย ขวดเสร็จเราไปตั้งไว้ข้างล่างก่อนขวด ขวดเปล่า
นั่นอ่ะ นี่ดิ แสงไหม
อืมแซ่บมากแซ่บมาก
อืมทำเองไป
เราเพิ่มความเค็มสักหน่อย เดี๋ยวเพิ่มความเค็มสักหน่อยนะคะ พอใจมานั่งกินก่อนเร็วอย่าเพิ่งหนีไปไหน จะได้รู้ออกมารสชาติไหน พี่โยก็เหมือนกันหาที่นั่ง
การแหกกฎ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ก็ใส่รสดีสักหน่อย นี่นะคะ จะปรุงใส่รสดีเข้าไปสักหน่อย นี่ เราใส่น้ำตาลเข้าไปเพิ่มสักหน่อยนะคะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำจิ้มเรา นี่ ให้มันหวานออกหวานนิดๆ ว่ายังไง อร่อยหรือเปล่าขอกินน้ำอย่าเพิ่งขอ ตอนนี้แม่กำลังทำสูตรน้ำจิ้มแม่อยู่ ก็เพิ่มน้ำใส่นิดหน่อย หา หาช้อนหาอะไรเองจะอยู่ แม่ชิมก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วเราก็จะชิมน้ำจิ้มเราดู ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะคะ ใช้ ได้หรือเปล่า เดี๋ยว ติด ยังไม่เข้มข้น เอาราดไปก่อน อือหือเยี่ยมเลยค่ะ นี่ผ่านได้ อันนี้อร่อยมาก สงสัยต้องกินหมดเลยแน่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เอาสิชโยกินสิ เอาเลย
อืมอืม
ระวังแขนนะถอดเสื้อกันหนาวก่อนก็ได้
เก้านาทีแล้วเดี๋ยวมันจะอัพช้านะ
เสื้อกันแดด คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า
โอเค